นักวิทยาศาสตร์คนที่ 6 นะคะก็คือแซดวิกเขาเป็นบุคคลที่ค้นพบนิวตรอนนะคะ ก็คืออนุภาคมูลฐานที่มีค่าเป็นกลางทางไฟฟ้า แซดวิกนะคะเขาได้ทำการทดลองอนุภาคยิงอนุภาคแอลฟานะคะ เข้าไปยังอะตอมของแผ่นเบริลเลียมนะคะ มันมีอันโนนออกมา เด้งออกมา ไปชนเข้ากับแผ่นพาราฟินนะคะ ชนปุ๊บมีโปรตอนนะคะ เด้งออกมา ดังนั้นนะคะเขาก็เลยบอกว่าอันโนนเนี่ยมีมวลมาก แล้วก็ทำให้โปรตอนหลุดออกมาจากพาราฟินได้เนี่ย แสดงว่ามวลของอันโนนตรงนี้นะคะ ต้องเทียบเท่ากับโปรตอนแน่นอน แสดงว่ามวลมันต้องมีค่าใกล้เคียงกัน คราวนี้นะคะ จากการทดลองของแซดวิกนะคะ พบว่าหลังจากการเกิดปฏิกิริยาเนี่ย มันมีอนุภาคที่หลุดออกมาจากเบริลเลียม เขาได้ทดสอบแล้วว่าอนุภาคนี้นะคะ เป็นกลางทางไฟฟ้า แล้วก็มีมวลใกล้เคียงกับโปรตอน ภายหลังเขาก็เลยตั้งชื่ออนุภาคที่เป็นกลางทางไฟฟ้าว่านิวตรอนนั่นเอง หลังจากที่แซดวิกเนี่ยค้นพบนิวตรอน รัทเทอร์ฟอร์ดนะคะ นักวิทยาศาสตร์คนที่ทำการทดลองก่อนหน้านี้ เขาก็เลยนำข้อเท็จจริงจากการทดลองของแซดวิกเนี่ยไปพัฒนาแบบจำลองอะตอมของตัวเองเนาะ ได้แบบนี้แบบจำลองที่เขาปรับแก้แล้ว จากก่อนหน้านี้เขาสงสัยว่าประจุบวกเนี่ยรวมตัวกันอยู่ตรงกลางได้ยังไงโดยไม่ผลักกัน เขาก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นเอานิวตรอนที่เป็นกลางทางไฟฟ้าเนี่ยมาใส่รวมกันละกัน ไว้ตรงนี้ เขาเปลี่ยนแปลงเป็นนิวเคลียสเนี่ยมีโปรตอนกับนิวตรอนรวมกันอยู่ แล้วก็มีประจุลบวิ่งวนอยู่โดยรอบ เขาแก้ไขปัญหาตรงกลางได้แล้วว่าทำไมมันถึงไม่ผลักกัน ก็เพราะว่ามันมีนิวตรอนมารวมด้วย แต่เราสังเกตนะคะว่าอิเล็กตรอนเนี่ยมันยังหมุนวนอยู่เหมือนเดิม ซึ่งตรงนี้ยังไม่ได้ไขข้อข้องใจเนาะ ก็ยังไม่มีการแก้ไข แบบจำลองอะตอมที่ปรับแก้ของรัทเทอร์ฟอร์ดแล้ว เขาบอกว่านิวตรอนเป็นอนุภาคที่อยู่รวมกับโปรตอนในนิวเคลียส เป็นตัวเชื่อมทำให้โปรตอนเนี่ยไม่ผลักกัน แต่อิเล็กตรอนก็ยังวิ่งวนอยู่ในอะตอมเนาะ มันวิ่งวนอยู่ได้ยังไง ตรงนี้ผู้ที่จะไขข้อสงสัยของเราก็คือแบบจำลองอะตอมของนักวิทยาศาสตร์คนถัดไปก็คือโบร์นั่นเอง